สวัสดีทุกคนค่ะ เรามาชมกระเป๋าหนังจระเข้สวยๆกันนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะเรานำกระเป๋าสตางค์ซิปคู่ใหญ่ บริเวณหนังท้อง จระเข้สายพันธุ์ไทยสายพันธุ์สยามงานล็อตใหม่ล่าสุดนำมาอัปเดตให้พี่ๆได้ชมกันนะคะสำหรับรุ่นนี้ขอแนะนำเลยค่ะ ท่านไหนยังไม่เคยได้ลองใช้กระเป๋าหนังจระเข้เลย ให้ลองเปิดใจกับรุ่นนี้แหละ เป็นรุ่นที่สวยแล้วก็ใช้ดีมาก ลูกค้าทุกท่านที่รับงานจากน้อยในออนไลน์เนี่ยตลอดระยะเวลา 8 ปี พึงพอใจมาก บางท่านนะพี่ๆมากกว่า 1 ใบ รุ่นนี้รุ่นเดียวเลย บางท่านมากกว่า 20 ใบ ซื้อใช้ สะสม นะคะ แล้วก็ซื้อเป็นของขวัญของฝาก พี่ๆขางานตัวนี้น้องไม่ได้มีตลอด ที่ลูกค้าสะสมเนี่ย 20 ใบขึ้นไปอย่างเงี้ยใช้เวลานานอย่างน้อยๆ 2 ปีนะคะ ถึงจะได้ขนาดนั้น เพราะว่าบางทีเดี๋ยวสีนั้นมาเดี๋ยวสีนี้มาบริเวณนั้นมาบริเวณนี้มา คือมันใช้ดีมากรุ่นนี้น่ามีไว้ครอบครอง แนะนำให้ลองเลย แล้วพี่ๆขาดูราคาจระเข้นิดนึงน้องเอ๋อยากให้เห็นนะคะว่าปกติแล้วอ่ะกระเป๋าหนังจระเข้เนี่ยราคาไม่ใช่ ถูกๆนะคะพี่ๆกระเป๋าหนังจระเข้เนี่ยพี่ๆเช็คได้เลย ขั้นต่ำเนี่ยเท่าไหร่ 3,000 กว่าละ อ่ะใบนี้ 6,000 กว่า อ่ะดูใบนี้ 2,000 กว่า เป็นขาเรียบนะเนี่ยใบนี้ 2,000 กว่า อันนี้ 3,000 กว่าอู้ 2,000 กว่า 3,000 กว่าใบเล็กๆอ่ะเห็นไหม 19,000 2,000 กว่า 3,000 กว่า 3,000 กว่า อันนี้คือแบบ ถูกๆเลยนะในเว็บไซต์แบบถูกๆเลยนะคะ แต่ถ้าเกิดขึ้นไปเดินห้างจะเจอแบบ 7-8 พันแล้วก็หลักหมื่นของน้องเอ๋ค่ะพี่ๆค่ะใบนี้นะ ขนาดความกว้างจะอยู่ที่ 8 นิ้วสูง 4 นิ้วครึ่ง หนา 2 นิ้วน้องเอ๋จัดให้พิเศษ 1,390 บาท 1,390 บาทเท่านั้นโอ้โห ดูค่ะดูสวยงามมากเลย ท้องสีดำสวยแล้วก็เรียบหรู ดูดีที่สุดใช้งานดีสุดๆ แล้วงานเข้ามาใหม่ค่ะใหม่เอี่ยมใหม่กริบเลยหนังสวยมากเป็นหนังท้องหนึ่งผืนแบบไร้รอยต่องานคุณภาพเลยนะคะน้องเอ๋เปิดให้ดูด้านในนะคะพี่ๆค่ะรุ่นนี้นะพี่ๆใส่ของเยอะนะ มาเอาไป ถ้าใส่ของเยอะใส่โทรศัพท์มือถือ สบาย นะคะ รุ่นนี้เป็นรุ่นที่ใช้งานได้ดีมากๆเลย พี่ๆขาใส่โทรศัพท์มือถือสบาย พี่ใส่ book bank สบาย ช่องเสียบบัตรนะคะ ใส่ได้ช่องเสียบบัตรเนี่ยถ้ารวมแนวตั้งแนวนอนเนี่ยใส่ได้ 20 ใบเลยค่ะ มีช่องซิปใส่เหรียญนะคะ ใส่เงินสดได้เยอะ เงินสดได้เยอะพี่ๆขาสามารถใส่แบงค์500แบงค์พันแบงค์ร้อยแบงค์20อย่างนี้นะคะพี่ๆมันจะ คุ้มค่าแบบครบวงจรเลยสำหรับงานตัวนี้น้องเอกขอแนะนำเลย 1,390 บาทเท่านั้น อันนี้คือสีที่1นะคะ สีดำนี่ค่ะ น้ำตาลแดงม่วงเทาและสีเงินนะคะ ต่อไปพี่ๆค่ะสีน้ำตาล หนังสวยมากเลย 1,390 บาท สีน้ำตาลสวยทุกใบค่ะ สวยทุกใบดูหนังนะคะ ถ้าเกิดว่าพี่ๆชื่นชอบสินค้าในคลิปวิดีโอนี้นะคะ พี่ๆแคปภาพแล้วทักแชทหาน้องเอ๋หาน้องทีมงานได้เลย ฝากชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ ต้องการเก็บเงินปลายทางหรือโอนเงินแจ้งได้เลยค่ะสำหรับพี่ๆที่รับชมน้องเอ๋ทาง YouTube นะคะน้องเอ๋ทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้ให้ทุกคลิปนะคะเมมเบอร์น้องเอ๋เสร็จแล้ว ทักหาน้องเอ๋ทาง LINE ได้เลย ดูหนังสีแดงค่ะ หนังสีแดง ท้องสีแดงวายสวยมากค่ะ 1,390 ลายสวย หนังสวยคัดเกรดพิเศษพิเศษนะคะพี่ๆค่ะแล้วเนี่ยดูนะดูหางซิป หางซิปอะก็เป็นหนังจระเข้ด้วย เห็นไหมคะหางซิปก็เป็นหนังจระเข้แล้วบริเวณสายคล้องแขน สายคล้องแขนเนี่ยค่ะสวยมากก็เป็นหนังจระเข้เวลาใช้งานสะดวกมากอย่างเงี้ยเวลาไปไหนมาไหน พี่ๆรุ่นนี้สวยใช้ดีใช้สะดวกนะคะแล้วก็ความแข็งแรงทนทานเป็น10 ปีนะคะพี่ๆค่ะหยิบของพี่ให้หน่อยมีสีส้มกับ หัวกะโหลกใบนี้โอ้โหจระเข้ตัวใหญ่นะคะใบนี้จระเข้ตัวใหญ่นะคะดูจากลวดลายนะคะ 1,390 บาทน้องเอ๋มีของแถมให้ทุกออเดอร์ของแถมของน้องเอ๋เนี่ยเป็น ช่วงนี้นะคะเป็นปลอกไฟแช็กหนังงู แพงมากหายากมากด้วยเก๋มากๆด้วยพี่ๆค่ะเอาไว้ห้องพระห้องครัวไปแคมปิ้งหรือเอาไปให้ท่านสุภาพบุรุษที่เขาได้ใช้เขาจะชอบมากเลยพี่ๆหลายๆท่านบอกพี่ไม่ได้ใช้ไฟแช็กเอาพี่เอาไปเป็นของขวัญของฝากก็ได้ห้องพระห้องครัวก็ได้นะคะน้องเอ๋ให้ดูนี่ของน้องเอ๋เอง ใบนี้นะคะสีส้มอายุการใช้งานร่วมๆ3 ปี ใช้งานได้เป็น10 ปีพี่ๆค่ะมันคุ้มมากใบนี้ของหน่อยนะคะ8 ปียังสวยยังใหม่ เอี่ยมใหม่กริบเลยคุ้มที่สุดเลยในบรรดากระเป๋าสตางค์เนี่ยต้องบอกเครื่องหนังเนี่ยน่าใช้น่าเล่นมากด้านในสีแดงนะคะ ชอบสีไหนทักมาได้เลยค่ะอยากเลือกลาย ขอดูสีแดงหน่อยค่ะขอดูสีม่วงหน่อยค่ะบอกได้เลยค่ะพี่ๆค่ะดูสีม่วง สวยมากด้านหน้าด้านหลัง ลายสวยสีสวยมาก เป็นสีที่แบบสะดุดตาแล้วหายาก หนังจระเข้พี่ๆเปิดดูในเว็บไซต์ <coughs> แล้วขึ้นห้างไปดูได้เลยนะคะ ราคานี้ไม่มี สีสันแบบนี้ไม่มี นี่ดูสวยตาแตกเลยค่ะ แล้วก็ต่อไปน้องเอ๋ให้ดูสีเทา เรียบหรูดูดีสุภาพผู้ดีมากเลยพี่ๆค่ะ สีเทา เห็นไหมโอ้โหลายสวยนะคะ ใบนี้เป็นลายเขมือบทรัพย์นะคะ บริเวณด้านบนท้องสุดของจระเข้จระเข้เนี่ยเวลาเขาเขมือบอาหารจะต้องผ่านบริเวณนี้ก่อนนะคะ แล้วจระเข้เนี่ย เขมือบอย่างทรงพลัง เอาบริเวณนี้เนี่ยมาทำกระเป๋าตัง ก็เขมือบตังรัวๆเลยนะคะ นี่ลายเนี้ยนะคะ ใบเนี้ยลายเล็ก แต่สวยมากค่ะ จริงๆแล้วอ่ะ ไม่ได้เกี่ยวกับว่าเล็กหรือใหญ่ เพราะว่าเหมือนคนนะคะ คนตัวเล็กคนตัวใหญ่ สวยในแบบของคนคนนั้นอยู่แล้วจระเข้ก็เหมือนกัน ไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่ก็สวยขึ้นอยู่กับลูกค้าขึ้นอยู่กับพี่ๆว่าชอบแบบไหน แค่นั้นเองนะคะพี่ๆขานี่ใบนี้เป็นลายท้องติดไข่ปลา พี่จะได้2เวอร์ชันในหนึ่งเดียวนะคะ พี่ได้ทั้งลายเล็ก พี่ได้ทั้งลายใหญ่แต่เป็นหนังผืนเดียวกันนะคะ เป็นหนังผืนเดียวกันเป็นหนังไล่ระดับนะคะ และปิดท้ายที่สีเงินมี1ใบจริงๆ สีเงินเป็นสีพิเศษต้นทุนสูงนะน้องเอ๋จัดให้ในราคาพิเศษนะคะพี่ๆจากราคา 1,490 บาท จัดให้พิเศษ 1,390 บาทเท่านั้นค่ะ ทุกใบนะคะ พี่ๆค่ะชื่นชอบสีไหน ชื่นชอบใบไหนก็แคปภาพทักหาน้องเอ๋ได้เลยนะคะน้องเอ๋ยินดีรับใช้ยินดีบริการพี่ๆทุกๆท่าน ขอบพระคุณที่รับชมคลิปวิดีโอของน้องเอ๋ด้วย และน้องเอ๋จะทำคลิปให้พี่ๆได้ชมกระเป๋าสวยๆแบบนี้อีกพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ